สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง BY SoengMin ลองแผนใหม่ FP สองร้อยยี่สิบ แค่ FP หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็เข้ามือแล้ว ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ แท็กติกนักเตะ ตำแหน่ง เอส ที ตั้ง เอ อาร์ หนึ่ง เจาะทะลุกองหลัง ดี พี หนึ่ง กดดันแนวรับ เอส อาร์ หนึ่ง ทะลุกองหลัง ตั้งบุกไว้ที่ สาม ตั้งรับไว้ที่ หนึ่ง ตำแหน่ง แอล เอ เอ็ม และ อาร์ เอ เอ็ม ตั้ง ดี เอส หนึ่ง ลงมาช่วยเกมรับทุกครั้ง ตั้งบุกไว้ที่ สาม ตั้งรับไว้ที่ สาม ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ตั้ง ดี เอส หนึ่ง ลงมาช่วยเกมรับทุกครั้ง อี เอส หนึ่ง ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง เอส ซี หนึ่ง รอในกรอบเขตโทษ ตั้งบุกไว้ที่ สาม ตั้งรับไว้ที่ สาม ตำแหน่ง แอล ดี เอ็ม และ อาร์ ดี เอ็ม ตั้ง เอ เอส หนึ่ง คอยที่ริมเส้นเพื่อหาโอกาสบุก ดี บี หนึ่ง ขัดขวางการส่งบอล ตั้งบุกไว้ที่ สาม ตั้งรับไว้ที่ สาม แผงกองหลังนะครับ ตำแหน่ง แอล บี และ อาร์ บี ตั้งบุกไว้ที่ สาม ตั้งรับไว้ที่ สาม ตำแหน่ง แอล ซี บี และ อาร์ ซี บี ตั้งบุกไว้ที่ หนึ่ง ตั้งรับไว้ที่ สาม แท็กติกทีม พื้นฐาน ความเร็วเกม เจ็ดสิบ ส่งบอล เจ็ดสิบห้า เลี้ยงบอล หนึ่ง ยืนตำแหน่งตามแผน เกมรุก ส่งบอล แปดสิบ เปิดบอล เจ็ดสิบ เข้าทำ หกสิบ ยืนตำแหน่งตามแผน ป้องกัน กดดัน ยี่สิบ ประกบ ยี่สิบ บีบพื้นที่ สี่สิบ แนวป้องกันคุมโซนครับ สำหรับทีมที่ซองมินแนะนำนะครับ ก็คือ full team เชลซีหรือว่า full team บาเยิร์นนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ซองมินยกมานะครับ ก็คือ full team แอล เอส นะครับ ดังรูปนะครับสำหรับแนวทางการเล่นของแผนนี้นะครับ จะเป็นแผนที่ค่อนข้างเจาะบริเวณตรงกลางมากกว่าออกด้านข้างนะครับ ซึ่งจะใช้ตำแหน่ง แอล ซี เอ็ม กับ อาร์ ซี เอ็ม นะครับหุบเข้ามาบริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็อาจจะใช้การวิ่งตัดเข้ามาบริเวณกรอบเขตโทษนะครับ เพื่อเป็นออปชั่นเสริมในการทำประตูนะครับ ช่วยกองหน้านะครับ หรือว่าแผงกองกลางนะครับ ซึ่งตั้งบุกไว้ที่ สาม ตั้งรับไว้ที่ สาม นะครับ ช่วยในการเข้าทำให้มากขึ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับกับแนวทางการเล่นของซองมิน ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าใครที่ชอบเล่นกองหน้าเดียวนะครับ แต่เน้นการเข้าทำบริเวณตรงกลางสนามนะครับ แผนนี้ก็ค่อนข้างแนะนำให้นำไปทดลองเล่นนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับ